สู่ความสำเร็จกันทุกคนนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ลูกหลานที่ได้ยินเสียงนี้แล้วบัวก็ได้นะครับหรือจะมาดูว่าของการประกอบของการ เป็น ไปซื้อแม่ค้าแม่ขายเขาก็ไม่รับ
สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับตอนนี้ ผม เดินทางมาถึงนะครับที่วัดเขาคูบาแล้วนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้คือทางเข้าวัดนะครับก็จะมีร้านค้าร้านขายเข้ามาขายของกันนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาล่วงหน้านะครับ วันนี้วันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับลิเกเล่นวันพรุ่งนี้นะครับสิบสองกรกฎาคมนะครับ แต่ว่าคืนนี้ก็มีวงดนตรีนะครับ ที่นี่จะเป็นงาน น่าจะเป็นงานประจำปีนะครับทุกคน
บางคนไม่รู้จริงๆนะครับ
เดี๋ยวเขาก็ปิดทางแล้วนะฮะ
ว่าตรงมาจากไหนนึกว่าอยู่บนยอดเขาหลังอนามัย
นี่นะครับ เดี๋ยวช่วงกลางคืนเขาก็ปิดทางแล้ว
ไม่ใช่นะครับเจ้าพ่อเขาคูบาก็จะมีนะครับรูปพระพุทธปฏิมารุ่นเก่านะครับที่
วัดก็กว้างพอสมควรนะครับ
มี ศาลหรือวิหาร
อันนี้เรามา
เล็กๆอยู่ข้างต้นไทรนะครับ
พามาดูข้างหน้านะครับ ที่
ผู้ที่เป็นลูกหลาน
มีร้านค้านะครับมาตั้งนะครับ
ลูกหลานเจ้าพ่อเขาคูบาก็อาจจะรู้จะทราบแต่
นี่ก็คือทางที่เข้ามาในวัดนะครับทุกคน
บางคนบางท่านไม่มีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ
นี่ครับร้านค้านะครับ
หลวงพ่อเขาคูบาหรือ วิหารหลวงปู่เขาคูบาที่มีอยู่ตรงนั้นนะครับพระคุณเจ้าก็เห็นว่าสิ่งที่เราเคารพนับถือสิ่งที่เราได้มาสร้างสำนักวัดเขาคูบา เกิดก่อจากส่วนไหนนะครับนั่นก็ เมื่อเราเจริญทางด้านวัตถุเจริญทางความ
ฝั่งนี้มีดนตรีนะครับ
ศรัทธาเจริญต่อความมั่นคงที่อยากจะปรับภูมิทัศน์
กิ่งแก้วโคราชนะครับ แล้วก็มีร้านขาย
แต่ของเก่าก็บูรณะของใหม่ก็จะสร้างนั่นก็คือต้องหาทุนร่วมนะครับพี่น้องที่ทำบุญไปแล้วอย่าได้
ทั่วไปนะครับ ผมคิดว่าลิเกนะครับ ลิเกน่าจะตั้งตรงนี้แหละ
สงสัยอย่าได้เข้าใจว่าสิ่งที่ตนเองตั้งปรารถนานั้นจะเสร็จเมื่อไหร่
นี่ครับ ผมว่าลิเกตั้งตรงนี้แหละ ตรงที่วงดนตรีเขาตั้งนี่แหละนะครับคิดว่านะ
นะครับ ไม่ว่าค่าน้ำค่าไฟไม่ว่าจะเป็นค่าชำรุดทรุดโทรมตรงไหนนะครับก็ล้วนมาจากปัจจัยที่พี่น้อง
ก็กว้างอยู่นะครับถ้าเกิดว่า
ร่วมศรัทธาทั้งนั้น นะครับ
คนมาดูลิเกก็คือกว้างอยู่นะครับ
วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่เรา
แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงใกล้ๆเมนเลยนะครับ
ได้มาร่วมทำบุญก็อยากจะให้
ใกล้ๆเมนเผาศพนะครับ
ทานก่อนนะครับก่อนที่จะ
ก็ไม่เป็นไรครับก็วัดอะเนาะ
ฝนตกหรือไม่ตกก็ไม่เป็นปัญหาอุปสรรคสำหรับชาวพุทธผู้มีศรัทธา
เดี๋ยวกลางคืนก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ
นะครับ ครับเดินทางมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้านแล้วนะครับมาถึงลานวัดลานบุญวัดเขาคูบาก็ขอประกาศโมทนาเชิญบูชาดอกไม้เทียนธูปบูชา
ไหว้พระนะครับ
แผ่นเทียนตามกำลังศรัทธานะครับจะน้อยหรือมากทำได้ตามอัธยาศัยไม่มีสิ่งใด ยิ่งใหญ่เท่ากับกำไรของชีวิตนะครับกำไรเงินกำไรทองกำไร
ข้างหน้าก็จะไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ธุรกิจการงานกำไรดอกเบี้ยก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับกำไรของบุญนะครับก็ขอโมทนากับพี่น้องที่
สาธุ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ได้มาร่วมทำบุญที่วัดเขาคูบาเพราะเขาคูบานั้นเป็น ภูเขาที่ เชื่อมร้อยเชื่อมโยงให้บุคคลหลายสถานะหลายสถานที่ได้มาอยู่ร่วมกันแล้วร่วมกันพัฒนาไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นประเพณีไหนนะครับถ้ารู้ว่าพี่น้องชุมชนเขาคูบาแล้วจะ
อันนี้เขาจะมีป้ายบอกนะครับว่าไปทางไหนนะครับ
รวมกันเป็นขบวนยิ่งวันแห่เทียน ต้นเทียนพรรษารอบตลาดเทศบาลเมืองสระบุรีบางคนบางท่านมากระซิบถามมากระซิบถามว่า ได้จ้างมาหรือเปล่านะครับโอ้ยไม่ได้จ้างหรอกพี่น้องมาด้วยใจไม่ได้จ้างเลยมาด้วย
อันนี้ตักไข่ปลานะครับตักไข่ปลา
ความศรัทธาของแต่ละคนนะครับนั่นก็ทุกคนทุกท่านเห็นแล้ว นะครับมองพระบาทพี่น้องผู้ที่ทำบุญมาแล้วบางคน
ปลา
ทำแต่ยังยังสงสัยนะครับ
ตักไข่ปลาก็จะมีของรางวัลเยอะนะครับ
นั่นก็คือ เรา ทำด้วยใจเหมือนพุทธทาสให้คติเตือนใจว่า
ตรงนี้ก็มาไหว้พระนะครับ
พี่น้องเอ้ยวันนี้ทำดีแล้ววันพรุ่งนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับนี่คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ที่ให้คติเตือนใจสำหรับชาวพุทธผู้ที่ เห็นว่าเราทำแล้วเรางมงายไม่ใช่เรางมงายแต่รู้ที่ไปที่มาที่มีคติพูดอยู่บ่อยๆบอกกับพี่น้องว่าคนเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันที่เกิดมาหล่อเกิดมารวยเกิดมาสวยฉลาด
อันนี้ก็เป็นที่ทำบุญนะครับทุกคนเราสามารถมา
ก็ไม่ใช่
ทำบุญได้นะครับ
ด้วยเหตุบังเอิญนะครับก็ล้วนแต่เป็นกองทุนกองบุญที่เขาร่วมสร้างกันมาทั้งนั้นนะครับ
แล้วก็มีคล้องนะครับ
ครับ วันนี้
ลั่นคล้องนะครับ
นะครับก็เป็นวันอันยิ่งใหญ่สำคัญอีกวันหนึ่งนะครับถ้าพี่น้องยังไม่ได้มาเมื่อคืนตั้งใจ เตรียมตัวแต่งตัวอย่างดีเตรียมชวนลูกชวนหลาน
อ๋อ เป็น
ก็สามีสามีภรรยาจะเดินทางมาที่วัดเขาคูบาอยู่ๆพระพิรุณหลังโจ้งมาก็เปลี่ยนไปวันนี้ยังมีหนึ่งวันนะครับก็
เข้าพรรษานะครับ เป็นประเพณีนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหล่อเทียนมั้ง นะครับน่าจะเป็นหล่อเทียน
ขอประชาสัมพันธ์ที่ความตำแหน่งท่านให้อนุเคราะห์นะครับ
รอเทียน
ประกาศประชาสัมพันธ์ไปทางด้านเฟซด้านไลน์ก็ชื่นใจนะครับการบอกกล่าวก็จะมีเรื่องดีๆ
กำลังร้อนๆเลยนะครับ
หล่อเทียนเสร็จแล้ว
สิ่งดีๆนะครับก็จะเข้ามาหาใน
โยมแม่โยมน้องโยมพี่
ชีวิตของเรานะครับก็
มาทางด้านนี้
เหมือนกับพี่น้องนะครับที่มาดีใจสาอยู่ในงานวัดนาบุญวัดเขาคูบานี้
ผมมีกับผมมีอะไรจะบอก ทำบุญปีนี้ครบวงจรเลยนะครับ
ล้วนแต่ทิ้งเวลาอันมีค่านะครับแต่พี่น้องผู้ที่เข้าใจเวลาอันมีค่าอันยิ่งใหญ่ไม่เท่ากับเวลาที่
เอาพระพระหาผ้ามาเช็ดเก้าอี้ให้หลวงพี่หน่อย อ่ะเอาผ้า
เราให้ประโยชน์กับส่วนรวมนะครับก็ขออนุโมทนา
อะ
กับทุกคนทุกท่านนะครับที่ตั้งใจมาแล้วก็ปฏิบัติได้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับไม่ทิ้งหน้าที่ครับ
โอ้ ไม่ตรงไม่ตรง อ่า
หน้าที่ของครอบครัวครับหน้าที่ส่วนท้อง
ก็เทยากเหมือนกันนะครับค่อยๆเทครับ อืม ไม่งั้นจะหกนะครับ
เรามุ่งมั่นตั้งใจจะให้
อืม
วันเวลาห้าวันห้าคืนนี้ได้ประสบผลสำเร็จ
อ๋อต้องอธิษฐานก่อนนะครับ
ก็คือความสำเร็จจากผู้ที่มาร่วมกิจกรรมืผู้ที่มาร่วมพบเห็นแล้ว
กำลังร้อนๆเลย อ ม อ๋อเมื่อกี้ก็เป็นแผ่นเทียนนะเนาะ
เขาอิ่มใจสบายใจเล่าต่อไปว่า
นะครับมันก็ละลายนะฮะ มันร้อนนะเนาะ
มาวัดเขาคูบาแล้วดีเป็นยังไงผมจะตกแดดจะออกก็ไม่มีใครที่จะบอกว่าไม่รักท่านนะครับณวันนี้นะครับปลัดขาก็มาบอกว่า
อืมเอาแล้วครับ
พี่น้องผู้ที่จะเดินทางมาทำวัดนาบุญวัดเขาคูบาให้ ถึงท่านจะเดินทางสะดวกมาจากบ้านมียวดยานพาหนะมีรถยนต์รถเก๋งรถสามรถ
เนี่ยครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวช่วงคืนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเนาะ ตอนนี้คือเราเพิ่งมาถึงนะครับ
อาโยม โยมยาย
อะไรก็ช่างนะครับแต่ให้จอด
ยาย ทำตามกำลังศรัทธามาทั้งทีอยู่ใกล้ๆแค่นี้มามาทางนี้
หลัง สถานีอำเภอ นะครับในเวลา ตั้งแต่เวลาสิบแปดนาฬิกา
เอาคนใกล้ๆนี่แหละดี
โอ้ยใกล้
เป็นต้นไป
<laughs> มาทางนี้ตามกำลังศรัทธาเลยยายมา
นะครับส่วนผู้ที่จะลงอำเภอเดินทางอย่างไร
มาทางนี้เลยครับ
วันนี้ประธานขอว่า
มีมากทำมากมีน้อยทำน้อยนะ
อืม
มี
ครับ
ครับครับ
รถ
นั่นแหละ
บริการส่งถึง
ตั้งจิตตั้งใจตกแบงค์เก่าๆแบงค์ร้อยหรือแบงค์พันก็ได้ที่เก็บไว้
สถานที่ทำบุญโอ้ยชื่นใจ
อ่าสาธุโมทนานะครับ
อ่าตั้งจิตตั้งใจดีๆ
ช่วย
อธิษฐานดีๆหยอดเงินลงตู้
ให้ หากจะบกพร่องในส่วนไหนที่
อ่า
อ่าน้องนะครับ
อ่ารับน้ำมนต์มา
รถมียวดยานพาหนะ
ได้ไหมเนาะระวังหน่อยนะครับ
อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิปิ
ที่จะบริการให้กับผู้มาทำบุญได้มีความสะดวกนะครับ
อ้าว
โสตังพุทธปิติอิสาธุ
บางคนบางท่านก็ อยากจะเดินเดินเพราะอะไร
สาธุสาธุอ่าเรียบร้อย
เพราะเวทีไปเที่ยวงานเขาบอกว่าไม่ได้เป็นงานแต่เขาจัดมหกรรมถนนคนเดินนะครับจริงๆแล้วถ้าเราเดินเราก็จะพบจะเห็นได้หลายอย่าง หลายที่ไม่ว่าจะเป็นผัดหมี่กรอบหมี่แดงหมี่มาม่าหมี่
ครับใครที่มาเที่ยววัดเขาคูบานะก็มาร่วมทำบุญนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหล่อเทียนนะครับทุกคน
เอาหล่อเทียนเสร็จแล้วมาทางด้านนี้เลยครับ มาถวายพระไตรจีวร
อ่า มีถวายผ้าไตรจีวรด้วยนะครับ
มาถวายสังฆทาน ตามกำลังศรัทธา ตามกำลังทรัพย์ของเราที่เราตั้งใจไว้อ่ามีมากทำมาก มีน้อยทำน้อย มีแบงค์ร้อยแบงค์พันใส่ลงตู้ก็ได้ครับ
สาธุนะครับ
อ่า อ่าไม่กวาดกวาดน้ำออกให้หลวงพี่หน่อยอ่าหยอดลงตู้เลย ถ้าเป็นชุดชุดละหนึ่งร้อยบาทโยมแม่ มาทางนี้ก่อนครับชุดหนึ่งหนึ่งร้อยบาทอ่าหลวงพี่เอา
อันนี้ก็มีถวาย
หยิบให้ชุดหนึ่งหยิบให้ครับชุดหนึ่งหนึ่งชุดอ่าสาธุหยอดหนึ่งร้อยขอให้ได้หนึ่งล้านกลับมานะครับอ่าขอให้ได้หนึ่งล้านกลับมาครับ
สังฆทานนะครับผม
สาธุสาธุ อ่าทีนี้มานั่งตรงนี้นะครับ มานั่งพร้อมกันนะครับ อ่าโยมแม่พาลูกๆหลานๆมาอ่ามาพร้อมกันเลยทีเดียวครับ มีมากทำมากมีน้อยทำน้อย มีแบงค์ร้อยแบงค์พันใส่ลงตู้ได้ครับ ไม่จำเป็นครับอ่าสาธุครับ สาธุขอให้ได้หนึ่งล้านกลับมาครับ สาธุอ่าสาธุ อ่าสาธุขอให้ได้หนึ่งล้านกลับมาครับ ขอให้ได้หนึ่งล้านกลับมาอ่ามาพร้อมกันนะครับ มาพร้อมกันอ่าตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานดีๆเป็นมหาสังฆทาน มหานี่แปลว่าใหญ่ ใหญ่มาก ถอดเข้าถอดออกไม่ได้นะครับ มหาไม่มหาเนี่ย ใหญ่มากใหญ่มาก สาธุครับ สาธุทำหนึ่งร้อยขอให้ได้หนึ่งล้าน กลับมาเร็ววันคืนนี้อ่าสาธุ อ่าตั้งจิตตั้งใจพร้อมกันนะครับ ทีนี้ถือผ้าไตร ถือผ้าไตรไว้ ถือผ้าไตรไว้ อ่าถือผ้าไตรไว้ ถือผ้าไตรไว้ ยกผ้าไตรขึ้นอ่ายกผ้าไตรขึ้นนะครับ ยกผ้าไตรขึ้นว่าตามหลวงพี่ ว่านะโมตัสสะพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต ติจีวรานิ จะสังฆทานานิ สัปปะริวารานิภิกขุสังฆสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิติจีวรานิจาสังฆทานานิสัปปะริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังทิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้า ขอน้อมถวายซึ่งผ้าไตรจีวรนี้แก่พระสงฆ์ผู้เจริญขอท่านโปรดจงรับเมื่อท่านรับแล้วจะได้เกิดเป็นประโยชน์นำมาซึ่งความสุขความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญสาธุสาธุสาธุอาทีนี้มาถวายหลวงพี่เลยครับ
ถูก ปั๊มที่สะอาดมันก็ชื่นใจปั๊มที่ไม่สะอาดถูเข้าไปแล้วโอ้ย
ธุ สาธุสาธุครับ
ลองคิดดูว่าอยู่ในน้ำทะเลเพียงชั่วโมงเดียว
สาธุ สาธุ
แล้วเดินทางจากทะเลมาถึงบ้านใช้
สาธุครับสาธุอาทีนี้กรวดน้ำพร้อมกันนะครับกรวดน้ำอ่าเอาเอาน้ำมากรวดนะครับ
อาหารการกินแม่ครัวก็ทำอร่อยอร่อย
อ่าเตรียมตัวเลยนะกรวดได้เลยนะครับอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรณโสยถามณิโชติระโสยถาสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอย่าเพิ่งลุกขึ้นนะครับสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรวิวันชัยเยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ใดๆหายไปทันทีสัพพะทานังสัพพะลาภังพวันตุเต รักขันตุสุรักขันตุรวยรวยรวยสาธุครับสาธุ อ่าเรียบร้อยขอให้ได้เงินล้านกลับมาเลยนะครับสาธุ
ครับ
สาธุครับ
ครับ นะครับ อ่านะครับ อ่ารู้สึกก็สุขใจนะทุกคนนะครับ ก็ เรา อ่าอธิษฐานด้วยนะครับ เราก็ได้บุญด้วยนะครับ เดี๋ยวคืนนี้นะครับ เดี๋ยวแมงกะบี้มานะครับ วันนี้ก็
ปัญหาประสบใจ
นำภาพ เอฟซีให้มาดูที่งานก่อน
เหมือนกับเราหรือไม่แต่หนีไม่พ้นเกิดมาแล้ว
นะครับ
ถ้าบอกง่ายๆว่าถ้าไม่เกิดก็ไม่ตายนะครับ
คืนนี้คนน่าจะเยอะนะครับเพราะว่าอันนี้มัน
เกิดมาแล้วก็มีแก่มีเจ็บมีตาย
เพิ่งเป็นช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับ
มีการพัดพรากจากกันมีกรรมเป็นของของตนแต่วันนี้เรามาสร้างกรรมดีสร้างกุศลให้กับตนเอง ก็คือสิ่งที่ พระคุณเจ้านะครับ พร้อมกับคณะจิตอาสา ว่าจะจัดงานอันยิ่งใหญ่เพื่อจะให้มีทุนสร้าง บูรณะศาสนสมบัติในวัดเขาคูบาไม่ว่าส่วนไหน
เอาอะไรด
ถ้าท่านอยากจะรู้ท่านก็จะมีแผนที่และมีลูกศรชี้บอกว่าตรงนั้นเมนตรงนี้ศาลาธรรมสังเวชตรงนี้
ี
อุโบสถตรงนี้บรมเจดีย์หอระฆังตรงนี้ห้องน้ำตรงนี้ที่พักผ่อนพักสนทนาธรรมะหรือจะดูแลภูมิทัศน์ต่างๆมีหมดนะพี่น้องถ้าอยากมารู้เองก็
อืม ชิ้นหนึ่ง
ต้องมาดูเองบรรยายไปแล้วมันข้ามมันตกหรือก็จะทำให้
อันนี้ยำรวมเท่าไหร่ครับ
กัดเทือนสามอีกแล้วนะครับ
ยำรวม ยำรวมทุกอย่างนะคะห้าสิบค่ะ
ครับเรื่องดีๆมีอยู่ทุกที่แต่เราจะมีดีมาดูสิ่งดีๆ
อ๋อ ยำรวมครับ อ่าสิครับเดี๋ยวสั่งลูกชิ้นยำก่อนนะครับ
ที่
แมงวันเยอะเนาะ
ทำดี
เยอะเยอะ
ไว้ให้กับคนดี
เยอะมาก
อ่าที่นี่เขาจัดกี่คืนครับ
มีเป้าหมายเดียวกัน
ค่ะ
กี่คืนครับ
หรือไม่ก็ขอ
ห้าห้าคืนค่ะ
คืนนี้คืนที่อะไรละ
คืนนี้คืนที่สอง
ประชาสัมพันธ์ที่วัดเขาคูบานะค้รับ
คืนที่สองโอ อย่างเนี้ยนะ
วันนี้เป็นวันที่สองของประเพณีหล่อ
พรุ่งนี้ลิเกนะครับ
ค่ะ
เทียนพรรษา
อ่าลิเกเดี๋ยวน้องนุ่นมานะทุกคนนะครับ
หรือใครบอกว่า ฉันจะมี
พรุ่งพรุ่งนี้แสดงว่าเป็นคืน
ฉันจะจะ
คืนที่สามอะเนาะ
มีดวงตา
นะครับคืนที่สาม
สว่างไสวเปิดไฟ
หลังจากที่น้องนุ่นมาเล่นแล้วก็ยังเหลืออีกสองคืนนะครับทุกคน
เห็น เขาเรียกว่าเปิดไฟ ฟ้า
อ่าก็โอเคอยู่นะครับ
เห็นปัญหาแต่เปิดไฟจุดไฟดวงเทียน
อ่าแมงกะบี้มาถึงก่อนก็ได้ <laughs> ได้มาเที่ยวก่อนแล้วครับทุกคน
แล้วจะเห็นธรรมะ
เดี๋ยวคลิปนี้ถ่ายดูก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงกลางคืนเดี๋ยวมาใหม่นะครับ
นั่นก็เชิญมาเป็นเจ้าภาพต้นเทียนพรรษา
กลางคืนคนน่าจะเยอะนะครับคนเยอะไหมกลางคืนนะครับ
ที่วัดเขาคูบานะครับ
เมื่อคืนเจอฝนมากเลยค่ะ
อ้าวมีฝน
สองพัน
โอ้โห
มา
สองร้อยบาทหรือจะรวม
หลบกันเลยวันนี้ยังลุ้นอยู่
อ่า
มาเป็น
จะมา
อ่าอ่าโอ
กลุ่มเป็น
ไหมเนี่ย
เคโอเค
เมื่อคืนแย่เลย
สหธรรมิกก็ได้เชิญนะครับ
เอาเมื่อคืนมีฝนนะครับวันนี้อย่ามีนะครับขอให้ฟ้าโล่งไปเลยครับเพราะมีมีดนตรีเนาะ นะครับเห็นมีวงดนตรีอยู่นะครับ
ค่ะ
อืม อ่ะนะครับเดี๋ยวเราอ่ายำลูกชิ้นฮอทดอกไปกินที่ห้องนะครับรีสอร์ทนะฮะ
ค่ะ
เมื่อกี้หารีสอร์ทแล้วประมาณ
สู้นะคะ
อ่ากิโลกว่านะครับประมาณกิโลกว่า นะครับ อืม เอ๊ะข้างๆขายอะไรครับเนี่ย
ขายลูกชิ้นทอดครับ
อ๋อโอเคเรามีข้าวโพดใช่ไหมครับ เดี๋ยวเอาข้าวโพดดีกว่า มีรถมานะครับ ข้าวโพดข้าวโพด ข้าวโพดอบเนยนะครั้บเอาอ่าแก้วเท่าไหร่นะ
โอ ยดีใจกับพี่น้องสาธุชนทุกท่านนะครับที่เตรียมตัวมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้าน
เอาสองแก้วครับ อ่า ครับผมได้ครับ
พอเดินถึงทางมาถึงลานวัดลานบุญวัดเขาคูบาแล
อ่าเราได้ข้าวโพดแล้วนะครับแล้วก็ ยำลูกชิ้น้ นะครับผม
วนะครับ ก็มาบูชาดอกไม้เทียนธูปบูชา
นี่
แผ่นเทียนนำต้นแบบ
เดี๋ยวเรารอแม่ค้าพ่อค้าสักครู่นึงเนาะเพราะว่า
ให้เป็นเด็กนักเรียนหญิงสาธุอนุโมทนาเป็นคนเก่งนักเรียนหญิง
ผมก็สั่งยำลูกชิ้นนะครับไปกินที่ห้องนะครับแล้วก็
นะครับ
ข้าวโพดอบเนยนะครับแต่คืนนี้ของกินเยอะ
ครับนั่นก็คือต้นแบบที่เราหล่อหลอมให้ได้ไม่หล่อหลอมแต่ต้นเทียนไม่ได้หล่อหลอมแต่
นะครับแต่ว่าผมน่ะ ไม่ ไม่กินข้าวตอนเย็นนะครับกินได้แต่พวกผลไม้นะฮะ
อนาคตแต่เราหล่อเลี้ยงหล่อหลอมให้จิตใจลูกหลานของเรานะครับให้เขาเป็นผู้สืบต่อสืบสานให้เป็นผู้ที่
เพราะว่าเราเขาเรียกคุมอาหารคุมคุมน้ำหนักอยู่ นะครับ เดี๋ยวเรามารอเขาทำลูกชิ้นก่อนนะครับ
มีความรู้คู่คุณธรรม
ครู่รอสักครู่นะครับ
นะครับ คุณงามความดีนั้น ไม่มาจาก
ห้องพักคืนนี้รู้สึกว่าแถวๆนี้ราคาจะสูงนะครับ
คุณครูอย่างเดียวไม่มาจากการเรียนรู้อย่างเดียว
ราคารีสอร์ทห้าร้อยขึ้นครับทุกคน
มาจากต้นแบบของพ่อของแม่มาจากอุปนิสัย
นะฮะ ห้าร้อยนี่คือ
วาสนาเก่าที่สร้างไว้
ถูกสุดแล้วนะ ที่ผมดูใน
นี่ก็คือ เราเกิดเป็นคนก็ไม่ใช่มาแบบธรรมดานะครับ
เอ่อ Google Map นะครับ ราคาหลักพันก็มีนะครับ เออ ห้องหรูมันก็มีแต่ว่าเราจะอยู่ไม่ไหวนะครับ
กว่าจะได้มาเป็นคนได้กว่าจะได้มาพบคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ก็ไม่ใช่ง่ายธรรมดา
ก็สรุปคืนนี้นะครับแมงกะบี้ก็เช่ารีสอร์ทคืนละห้าร้อยกว่าบาท
นั่นก็คือมาจากการ
ไม่รู้ห้าร้อยเท่าไหร่นะ
ฝึกการเรียนสร้างความอดทนมา
เดี๋ยว ค่อยรีวิวอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่า
ไม่ว่าจะเป็น
ไปถึง นะครับ
คนจนคนรวยคนต่ำคนขาวคนสูงคน
ที่รีสอร์ทแล้วนะครับผม
ยาวคนสั้น
เดี๋ยวตอนนี้เรารอ
ล้วนแต่
นะครับ
เรา
รอเขาก่อนนะครับผม
บุก มาเองปั้นรูปพระพุทธรูปก็ มาตามรูปของคนไทยสมัยต่างๆสมัยลพบุรีก็รูปหนึ่งสมัยสุโขทัยก็รูปหนึ่งถ้าสมัยของ
พาเปิดแล้ว <laughs> เดี๋ยวแมงวันเกาะนะครับ อืมแมงวันเยอะนะครับ เส้นทางก็รอบวัดนะครับ
เทวาวดีนะครับก็เป็นอีกรูปหนึ่งก็
รอบวัดรอบวัด
นั่นคือนะครับตามยุคตามสมัยตามสถานที่ก็ขอให้นะครับสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราเห็นนั้น
และแล้วนะครับ ก็เสร็จนะครับ
ให้เป็นสัญลักษณ์อยู่ในใจที่บอกว่าใช่มันอยู่ในใจนะครับ ครับโมทนาสาธุนะครับพี่น้องที่ไม่ทิ้งเวลาให้ผ่านไปเปล่าๆเพราะว่าเมื่อคืนนี้เป็นบทเรียนเดินทางมาไม่ได้แต่วันนี้มาแล
อ่าขอสองอันได้ไหมครับ ซ่อมซ่อมสองอัน ครับผม โอเค นะครับ
้วนะครับมาถึงลานวัดลานบุญวัดเขาคูบาแล้ว
เดี๋ยวรอข้าวโพดสักครู่หนึ่งนะครับ ข้าวโพดนะฮะ
ก็มาบูชาดอกไม้เทียนธูปแผ่นเทียน
เดี๋ยวรอก่อน
หรือ ต้นโพเงินโพทองหรือใบเงินใบทองนะครับเพื่อจะคนเข้ามาพบเห็นในยุคนี้สมัยนี้
สับ อ่าดูครับนี่คือยำลูกชิ้นนะครับ
แหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับจะเกิดขึ้นตามวัดตาม
เดี๋ยวรอข้าวโพดสักครู่นะครับ อ่าครับตอนนี้ครับหม้อ
มีอยู่ในวัดเขาคูบานะครับงานนี้ก็ถือว่า
ข้าวโพดก็ร้อนแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้ ยำลูกชิ้นมาหนึ่งนะครับ แล้วก็ม
เราไม่ได้
ี ข้าวโพดอบเนยนะครับ
จ้างวานเราไม่ให้มีผู้รับเหมานะครับแต่เราอยากให้
โอเค เอ่อทางเข้าวัดก็จะแคบหน่อยนะครับ
บุคลากรผู้ที่มีจิตอาสามีจิตศรัทธา
เพราะว่ามีร้านค้ามาตั้งด้วย มีรถด้วยนะครับแต่ว่า
เรื่อง
คืนนี้ผมบอกเลยว่ามอไซค์คงจะเอามาจอดในวัดไม่ได้นะครับ
หัวใจ เป็น ทุน นะครับนั่นก็คือการสร้างกำลังใจเกี่ยวข้องกับ
คิดว่าน่าจะจอดข้างนอกนะ นะครับเพราะว่า แค่คนเดินมาก็เต็มแล้ว
ประเพณีหล่อเทียนพรรษานะครับไม่ว่าจะเป็นเวที
นะครับ อ่าเส้นทางรู้สึกว่าจะจะใช้เส้นทางนี้นะครับ
ไหนๆก็หัวใจ
เส้นทางทางซ้ายมือรู้สึกว่าจะปิดแล้วนะครับ
นักสู้ไม่ใช่
ปิดแล้ว
หัวใจ นักหลบนะครับนักรบต้องเป็นผู้ที่เผชิญหน้ากับ
นะฮะเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่มา เอ่อเอาป้ายมาไว้นะครับ
ปัญหาอุปสรรคทั้งสิ้นนะครับก็ขอโมทนา
ห้าโมงถึงเที่ยงคืนเลยนะครับ คือปิดทางตรงข้างหน้านะครับ
สาธุกับทุกส่วนนะครับที่เรานั้น
อืม
มีความมุ่งมานะต่อการที่จะ ทำให้งานนี้ดีขึ้น ไป ในการเวลาที่กำหนดนะครับก็ขอให้วันนี้นะครับเป็นวันที่ดีที่สุดวันพรุ่งนี้
เอ่ อ
จะเป็นอย่างไรไม่สำคัญ
อ๋อเนยไม่ละลาย
ขอให้วันนี้ประสบผลสำเร็จทุกท่านนะครับ
อ่า คิดว่าคิดว่าครับผม อืม อ่า สรุปว่าข้าวโพดอบเนยนะครับ มันยังไม่ร้อน เนยไม่ละลาย ก็เดี๋ยวบอกกับแม่ค้าเดี๋ยวกลางกลางคืนก็มาซื้อใหม่นะครับ
เกิดมาหล่อเกิดมารวยเกิดมาสวยและฉลาดรู้จักเติมไว้นะครับนั่นก็เฮียแดงกับเจ๊จำชื่อไม่ได้ <laughs> จำชื่อไม่ได้นะครับ
นะ
ก็ขอขอบพระคุณนะครับเกิดมาหล่อเกิดมารวยเกิดมาสวย
เอา โอเค
เจ๊อ่อนยังไม่มา <laughs> เจ๊อ่อน เจ๊อ่อนจะมาตอนเย็นนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวมานะครับ เอฟ ซี ครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ